37 ครับ ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการได้ยินโอเคครับ อันแรกบอกว่า hair cell ใน ampulla เป็น chemoreceptor เวลานึกถึง hair cell นะครับ ตัว hair cell นะครับ มักจะเป็นตัวที่รับรู้นะครับ เกี่ยวเรื่องการมีแรงสั่นเกิดขึ้นครับโอเคไหม hair cell นะครับ มักเป็นตัวที่รับรู้เกี่ยวกับการสั่นสะเทือนนะ ซึ่งการสั่นสะเทือนเนี่ยครับ เป็นลักษณะของพลังงานกลนะครับ ไม่ใช่เคมีนะ chemoreceptor เนี่ยครับ เป็นตัวรับสิ่งที่เป็นสารเคมีครับ ตรงนี้เนี่ยมันควรจะอยู่ที่จมูกของเรานะครับ หรือว่าที่ลิ้นของเรามากกว่านะ เพราะว่าที่จมูกกับลิ้นเนี่ยครับ มันรับรู้นะครับได้ผ่านตัวสารเคมีโดยตรงครับ แต่ว่าในเรื่องการได้ยินหรือว่าพวกการทรงตัวเนี่ยครับ ตรงนี้เนี่ยการรับรู้นะครับ มันเกิดจากการที่มีแรงสั่นสะเทือนเกิดขึ้นครับ แล้วแรงสั่นสะเทือนตรงนี้เนี่ยมันสามารถไปกระตุ้น hair cell ได้นะครับโอเคไหมอันนี้ถือว่าผิดนะครับ hair cell เนี่ยไม่รับรู้สารเคมีครับ แต่ว่ารับรู้เกี่ยวกับแรงสั่นสะเทือนนะครับ ควรจะเป็น mechanoreceptor มากกว่านะครับ รับรู้นะครับเกี่ยวแรงสั่นสะเทือนเป็นหลักนะ ตรงนี้ควรจะเป็น mechanoreceptor นะครับ เรามาดูครับว่าแรงสั่นสะเทือนเนี่ยกระตุ้น hair cell ได้ยังไงครับ โอเคครับ ตรงนี้ให้ดูนะ เรามาดูครับที่ ampulla นะครับของ semicircular canal นะ ตรงนี้ครับหลักๆเนี่ยจะรับรู้เกี่ยวเรื่องการทรงตัวนะครับ การรับรู้การทรงตัวกับการรับรู้เกี่ยวเรื่องการได้ยินนะครับ ตัวอวัยวะรับสัมผัสเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้นะครับ เห็นไหมมันจะไปร่วมกันแบบนี้นะ เรามาดูครับที่ semicircular canal ครับ มันจะมีบริเวณครับที่เรียกว่า ampulla อยู่ครับ ที่ ampulla เนี่ยครับเป็นที่อยู่นะครับของ hair cell ครับ เราลองมาดูนะ ตรงนี้ครับเป็นส่วนของ hair cell ครับ เขียวๆตรงนี้นะครับคือ hair cell นะ ที่เรียกว่า hair cell เนี่ยครับเพราะว่ามันมีสิ่งที่งอกออกมาครับเหมือนกับเส้นขนอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็เลยเรียกว่า hair cell นะ ไอตัวนี้ครับเป็นตัวที่คอยรับรู้เกี่ยวกับแรงสั่นสะเทือนได้ครับ เราลองมาดูครับสมมติว่าคนคนนี้นะครับมีการหมุนตัวครับ พอมีการหมุนตัวเนี่ยครับ มันสามารถส่งผลนะครับให้วุ้นตรงนี้ครับ วุ้นที่ปกคลุมอยู่บริเวณ hair cell ตรงนี้ครับ มันมีการหมุนครับ หมุนตามร่างกายของเรานะ เวลาร่างกายเราหมุนเนี่ยครับ วุ้นตรงนี้ก็ต้องหมุนตามไปด้วยจริงไหมหมุนตามไปด้วยนะครับ การที่วุ้นตรงนี้ครับมันหมุนเนี่ย มันสามารถไปกระตุ้นครับให้ hair cell เนี่ยครับรับรู้ได้ครับว่าร่างกายของเรามีการหมุนตัวนะครับโอเคนะ พอ hair cell เนี่ยครับรับรู้ว่าร่างกายเรามีการหมุนตัวเนี่ย ก็สามารถส่งกระแสประสาทนะครับจาก hair cell ครับไปตามเส้นประสาทตรงนี้สุดท้ายก็ตีความไปที่สมองได้นะครับ ตรงนี้สามารถทำให้ร่างกายของเรารับรู้ได้ครับว่า ตอนนี้เนี่ยร่างกายของเรามีการก้มหัว เงยหัวหรือว่าส่ายหน้าไปมานะครับ ตรงนี้ครับการตีความเนี่ยมันมาจากการส่งกระแสประสาทจาก hair cell นะโอเคนะครับ ตรงนี้ก็เห็นแล้วครับว่า hair cell เนี่ยถูกกระตุ้นได้นะครับจากการขยับตัวไปมาของวุ้นครับ การขยับไปมาหรือว่าการสั่นไปมาเนี่ยครับมันเป็นลักษณะของการกระตุ้นเชิงกลนะครับ ดังนั้น hair cell เนี่ยตีความได้ว่าเป็น mechanoreceptor นะครับ ไม่เหมือนการรับรู้เกี่ยวเรื่องของรสชาติอาหารนะครับ รสชาติอาหารเนี่ยเป็นสารเคมีครับ แล้วไปกระตุ้นนะครับ gustatory cell ใช่ไหมอย่างนี้เนี่ย gustatory cell ครับสามารถตีความได้ว่าเป็น Chemoreceptor ครับ เพราะว่าเป็นตัวนะครับที่ไปรับรู้เกี่ยวกับสารเคมีนะ แต่ว่า hair cell รับรู้เกี่ยวกับการสั่นครับ ดังนั้นก็ต้องเป็น mechanoreceptor นะครับโอเคนะ แต่นะครับ อันนี้ก็ผิดตั้งแต่ข้อแรกเลยนะครับ ต้องเป็น mechanoreceptor ครับ ไม่ใช่ chemoreceptor นะ ก็ตอบข้อแรกได้เลย ส่วนข้อ 2 ครับ การทรงตัวอาศัย semicircular canal ของหูส่วนใน อันนี้ก็ถูกต้องครับ โครงสร้างที่ดูเมื่อกี้ครับ เป็นส่วนของ semicircular canal นะครับ มี ampulla เป็นองค์ประกอบใช่ไหมตรงนี้อยู่ในหูส่วนในนะ ส่วนข้อ 3 ครับ การได้ยินอาศัยหูส่วนนอก หูส่วนกลาง แล้วก็ cochlea ของหูส่วนใน อันนี้ก็ถูกต้องครับ semicircular canal เนี่ยเป็นส่วนที่รับรู้เกี่ยวกับการทรงตัว แต่ cochlea นะครับ ส่วนที่มีลักษณะเป็นก้นหอยนะครับของหูชั้นในเนี่ย มันก็คือส่วนที่รับรู้กับการได้ยินนะครับโอเคนะ และแน่นอนครับ หูส่วนนอกหูส่วนกลางเนี่ยก็ต้องเกี่ยวข้องกับการได้ยินด้วยนะครับโอเคนะ อันนี้ก็ถูกต้องครับ ส่วนข้อ 4 ครับ auditory nerve คือเส้นประสาทสมองคู่ที่ 8 ที่ส่งกระแสประสาทไปยัง cerebrum อันนี้ก็ถูกต้องครับ แต่ว่าถ้าให้ชัดเจนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเส้นประสาทสมองคู่ที่ 8 นะครับ เราควรจะเรียกว่า vestibulocochlear nerve นะครับ อันนี้จะชัดเจนกว่านะ เราลองมาดูครับ อันนี้ครับส่วนของ vestibulocochlear nerve นะครับ หรือว่าเส้นประสาทสมองคู่ที่ 8 เนี่ยคือบริเวณส่วนนี้ครับ เห็นไหมตรงนี้นะครับ แต่ก็สามารถอนุมานได้ครับว่า auditory nerve เนี่ยก็เป็นเส้นประสาทสมองคู่ที่ 8 ได้เหมือนกันครับ เพราะว่ามันแตกแขนงนะครับมาจาก vestibulocochlear nerve โดยตรงเลยครับ ตรงส่วนนี้ครับ ส่วนที่มาสิ้นสุดนะครับบริเวณ cochlea เนี่ย อันนี้นะครับคือ auditory nerve ครับเห็นไหมมีเรียกอีกชื่อหนึ่งก็ได้นะครับ เรียกว่า cochlear nerve ก็ได้นะ เพราะว่ามันมาสิ้นสุดนะครับที่บริเวณ cochlea ตรงนี้นะโอเคนะครับ cochlear nerve หรือว่า auditory nerve เนี่ยมันแตกแขนงนะครับมาจาก vestibulocochlear nerve ครับมาสิ้นสุดที่บริเวณ cochlea นะ อันนี้จะเกี่ยวข้องนะครับกับการรับรู้ในเรื่องการได้ยินครับ ส่วนอีกแขนงหนึ่งครับที่แตกมาแขนงมาจาก vestibulocochlear nerve นะครับก็คือ vestibular nerve ตัวนี้ครับ สังเกตดูนะครับ อันนี้แขนงหนึ่งนะ vestibular nerve อันนี้แขนงหนึ่งก็คือ auditory nerve นะครับ เห็นไหมตัวของ vestibular nerve เนี่ยมันจะมาสิ้นสุดครับ ตรงบริเวณของ semicircular canal ครับองค์ประกอบภายใน semicircular canal ตรงนี้นะ เห็นไหมแถวแถวส่วนที่เป็น vestibule ตรงนี้ครับ เป็นส่วนที่สิ้นสุดนะครับของ vestibular nerve ครับ อันนี้ก็ชัดเจนครับ ในเมื่อว่ามันมาสิ้นสุดนะครับแถวแถว semicircular canal เนี่ย ก็ต้องเป็นส่วนที่รับรู้นะครับในเรื่องของการทรงตัวครับโอเคนะ เราก็ดูดีนะครับ vestibulocochlear nerve เนี่ยมันเป็นการรวมกันนะครับระหว่าง cochlear nerve กับ vestibular nerve นะครับ ตัวนี้ครับเป็นตัวที่เกี่ยวข้องในการรับรู้เกี่ยวเรื่องการทรงตัวแล้วก็การได้ยินนะครับ เพราะมันมีการแตกแขนงนะ ส่วนที่รับรู้เกี่ยวกับการได้ยินเนี่ยครับก็คือแตกแขนงเป็น auditory nerve หรือว่า cochlear nerve ส่วนที่รับรู้นะครับเกี่ยวกับการทรงตัวเนี่ยก็คือส่วนที่แตกแขนงเป็น vestibular nerve นะครับโอเคนะ อันนี้ก็ให้รายละเอียดไว้เพิ่มเติมนะครับ จะได้ไม่สับสนเวลาที่มาเจอชื่อแบบนี้นะจำไว้ครับ auditory nerve เนี่ยหลักๆก็คือแตกแขนงมาจาก vestibulocochlear nerve นะครับ โอเคนะ แต่ choice นี้ยังถือว่าถูกอยู่นะครับ เพราะว่า auditory nerve หรือว่า cochlear nerve เนี่ยมันแตกแขนงโดยตรงนะครับจากเส้นประสาทสมองคู่ที่ 8 นะ ก็ถือว่ายังเป็นเส้นประสาทสมองคู่ที่ 8 ได้อยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับข้อสอบสอวนปี 62 นะครับ ตอนนี้พี่อัดเฉลยไว้ครบ 100 ข้อนะครับ แต่ว่าในปีนี้ครับพี่ขอทำในรูปแบบของคอร์สเรียนนะ มีค่าใช้จ่ายในการเรียนนะครับ แต่ว่าไม่แพงเลยครับ แค่ 350 บาทนะครับ 350 บาทคือน้องได้ดูวิดีโอนะครับ เฉลยอย่างละเอียดนะครับ อธิบายเนื้อหาให้อย่างเข้มข้น แล้วก็มีการบอกชัดเจนนะครับว่าแต่ละ choice เนี่ยถูกผิดยังไงนะ ครบทั้ง 100 ข้อเลยนะครับ 350 บาทเนี่ยเป็นวิดีโอนะครับแบบละเอียดครบ 100 ข้อเลยนะ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ตรงนี้นะ ในการเรียนครับ น้องจะเป็นการดูวิดีโอนะครับ ผ่านกลุ่ม Facebook ครับ สามารถใช้บัญชี Facebook ของน้องเข้าไปดูวิดีโอภายในกลุ่มได้นะครับ แล้วก็อยู่ในกลุ่มได้ตลอดเลยครับ ไม่มีการหมดอายุคอร์สนะ ดังนั้นสามารถเอามาทวน เอามาดูซ้ำได้เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่ไม่มีการหมดอายุนะ จะทวนเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับจัดว่าเป็นคอร์สตะลุยโจทย์ที่เนื้อหาเข้มข้นคอร์สหนึ่งได้เลยนะครับ แต่ว่าอยู่ในรูปของคอร์สที่ราคาถูกมากๆนะ เฉลยให้ 100 ข้อนะครับ ในการเฉลยเนี่ยเป็นการเฉลยเพื่อรีดเค้นนะครับ เอาความรู้ที่สามารถหาได้เนี่ยจากข้อสอบ 100 ข้อนะครับ ดึงความรู้ครับที่ได้จากข้อสอบเนี่ยมาเต็มร้อยเลยครับ ดังนั้นถือว่าเป็นการดูเฉลยที่เข้มข้นแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะครับในการเรียนคอร์สเฉลยคอร์สนี้นะ ตัวคอร์สตรงนี้ครับแน่นอนว่าน้องเข้าถึงนะครับวิดีโอการเฉลยเนี่ยครบ 100 ข้อได้ทันทีนะครับไม่ต้องรอนะครับว่าพี่จะอัปเดตเนี่ยแต่ละข้อเสร็จเมื่อไหร่นะ อันนี้คืออัดครบ 100 ข้อนะครับ น้องเข้ากลุ่มปุ๊บ สามารถไล่ดูได้เลยครับว่าจะดูข้อไหนก่อนข้อไหนหลังก็ได้นะครับ เพราะว่าเฉลยครบแล้ว 100 ข้อนะ ทีนี้ครับนอกจากการเข้าถึงวิดีโอทั้ง 100 ข้อเนี่ยน้องยังได้รับเอกสารด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าตัวเอกสารเนี่ยครับไม่ได้มีแต่ตัวโจทย์อย่างเดียวนะ แต่ว่ามีภาพประกอบให้ด้วยครับ ภาพประกอบตรงนี้ครับเป็นภาพประกอบที่ใช้เฉลยในคลิปนะครับ ดังนั้นน้องสามารถทำการจดโน้ตนะครับ ลงไปในเอกสารที่น้องใช้เรียนตรงนี้ได้เลยครับ เวลาอ่านทวนก็จะสะดวกมากๆนะครับ น้องสามารถดูได้เลยครับว่าแต่ละ choice เนี่ยพี่เฉลยถูกผิดยังไง แล้วก็มาดูภาพประกอบได้ครับว่า ดึงความรู้อะไรมาจากข้อสอบได้บ้างนะครับ ก็โน้ตไว้แถวๆภาพประกอบตรงนี้นะ อันนี้ถือว่าเป็นการเรียนนะครับที่สามารถจดโน้ตได้ง่าย ๆ แล้วก็กลับมาทบทวนได้ง่ายด้วยนะครับ แบบนี้จะเป็นการประหยัดเวลาเราไปได้ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็เห็นภาพในการทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับโอเคนะครับ ซึ่งตรงนี้ จะเป็นรูปแบบของไฟล์นะครับ เป็นไฟล์สกุล PDF นะครับ เพื่อให้น้องเนี่ยสามารถเอาไปปริ้นกันเองก็ได้ หรือว่าใครสะดวกนะครับ สามารถจดผ่าน iPad ก็ได้นะ เพราะว่า มันอยู่ในรูปของไฟล์เอกสาร PDF นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกในการเรียนให้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถือว่านอกจากคุ้มค่ามากๆนะครับ ได้เข้าถึงการเฉลยเนี่ย100 ข้อเต็มๆแล้ว น้องยังได้รับเอกสารนะครับที่เอาไปใช้เรียนใช้ทบทวนได้ง่าย ๆ ด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นคอร์สที่คุ้มค่ามากๆนะ ใครเตรียมสอบสอวนอยู่นะครับ พี่แนะนำเลยนะครับว่าคอร์สนี้เนี่ยควรลงเป็นอย่างยิ่งนะครับในการเตรียมสอบที่กำลังจะมาถึงนะ น้องจากพื้นฐานแข็งหรือว่าไม่แข็งยังไงนะครับ ตรงนี้ก็สามารถทำความเข้าใจได้นะ เพราะว่าแต่ละข้อเนี่ยพี่พยายามเฉลยนะครับให้ละเอียดไว้ก่อนนะ เพราะว่าถ้าน้องพื้นฐานไม่แน่นเนี่ยน้องก็จะได้รับความรู้พื้นฐานที่จำเป็นก่อนนะครับ ก่อนที่พี่จะทำการเฉลยให้นะโอเคไหมตรงนี้ก็ถือว่าช่วยน้องเนี่ยทำความเข้าใจแต่ละข้อได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับน้องที่พื้นฐานไม่แข็งนะ แล้วยังช่วยให้น้องเนี่ยประหยัดเวลาในการไปอ่านหนังสือต่อด้วยนะครับ เพราะว่าในการดูเฉลยตรงนี้เนี่ยเป็นการชี้ก่อนนะครับว่าจุดไหนที่ข้อสอบเนี่ยเอามาออกจริงๆ ความรู้ตรงไหนที่ข้อสอบเน้นนะครับ หรือว่าน้องครับที่พื้นฐานแข็งแล้วนะครับ อาจจะอ่านหนังสือมาเยอะ อ่านหนังสือมาหลายเล่ม หรือว่าได้รับแหล่งความรู้นะครับมาหลายแหล่งนะ อันนี้ก็อยากให้ลงคอร์สนี้เผื่อไว้นะครับ เพราะว่าในคอร์สเนี่ยครับเป็นการตะลุยโจทย์ 100 ข้อ โดยที่มีพี่นะครับคอยชี้ให้ครับว่าข้อแต่ละข้อเนี่ยถูกผิดยังไง ที่สำคัญคือพี่อธิบายให้ด้วยครับว่าหลักการคิดเนี่ยมีหลักการคิดยังไงนะครับ น้องอาจจะได้รับหลักการคิดเพิ่มเติมจากการตะลุยโจทย์ได้นะ รวมถึงความรู้บางอย่างครับ น้องอาจจะยังอ่านไม่เจออ่านไม่ถึงนะครับ เพราะว่าบางจุดเนี่ยอาจจะปลีกย่อยเกินไปนะครับ แต่ในคอร์สนี้ครับก็มีการขยายองค์ความรู้พวกนั้นนะครับ มาให้น้องเนี่ยได้รับรู้หรือว่าได้เรียนรู้เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับโอเคไหมยังไงก็ถือว่ามีโอกาสได้รับประโยชน์เพิ่มเติมอยู่นะ ใครเป็นสายอ่านเองหรือว่าเป็นคนที่มีแหล่งความรู้ที่ใช้ในการเรียนรู้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็อยากให้ลงเผื่อไว้นิดนึงนะครับ 350 บาทครับ ตรงนี้ถือว่าประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยยังไงก็คุ้มค่าอยู่นะโอเคนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถมาสมัครคอร์สได้ครับทางแฟนเพจครับ Bio Cover ครอบคลุมทุกอย่างในชีวะม.ปลายนะ หรือว่าแอดมาที่ Line ID ครับ @biocover นะครับ 2 ช่องทางนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าในแฟนเพจเนี่ยน้องก็สามารถ inbox เข้ามานะครับ แล้วก็มาแจ้งพี่นะว่าต้องการสมัครคอร์สเรียน คอร์สเฉลยสอวนปี 62 นะครับ พอชำระเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ยพี่ก็จะดึงน้องเข้ากลุ่มทันทีนะครับ น้องสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ ทั้ง 100 ข้อนะ ทางไลน์ก็เช่นกันนะครับ น้องชำระเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถแจ้งบัญชี Facebook ของน้องนะครับ แล้วพี่ก็จะดึงบัญชีนั้นเข้ากลุ่มให้นะครับ ก็เรียนได้ในกลุ่ม Facebook เหมือนกันนะโอเคนะครับ หรือว่าใครมีมือถือครับสะดวกเอามาสแกน QR ก็สแกนตรงนี้ได้เลยนะครับ สมัครได้ง่ายนะโอเคครับ ตรงนี้ก็ใครสนใจนะครับ 350 บาทครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ เพราะว่าได้ดูเต็มๆเลยทันที 100 ข้อ เฉลยละเอียดครับ อธิบายเนื้อหาให้อย่างเข้มข้นนะครับ ให้ความรู้ให้หลักการคิดเอาไปประยุกต์ต่อได้ในข้อสอบที่กำลังจะมาถึงนะโอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ